สาย neutral ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้า busbar ground ออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าบนเบรกเกอร์เมน ออกจากเบรกเกอร์เมน ก็จะมาเข้า busbar neutral นะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อสายไฟตู้ Consumer Unit หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ตู้ Consumer Unit เต้ารับคู่แบบมี ground สวิตช์ทางเดียว และหลอดไฟนะครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท เอ พี Smart จำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ Bewon Lighting ที่ร่วมสนับสนุนอุปกรณ์ถ่ายทำเนื้อหาในคลิปนี้สำหรับท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Bewon Lighting สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลได้ใต้ลิงก์วิดีโอคลิปนี้ ต่อไปเรามาดูอุปกรณ์ภายในตู้ Consumer Unit กันก่อนนะครับ เบรกเกอร์เมน เบรกเกอร์ย่อย busbar ground และ busbar neutral นะครับ ตู้ Consumer Unit ของ บี วัน มีด้วยกัน สอง รุ่น ตู้ Consumer Unit และตู้ Consumer Unit RCBO มีขนาดให้เลือกใช้งาน สอง ช่อง สี่ ช่อง หก ช่อง แปด ช่อง สิบ ช่อง และ สิบสอง ช่องนะครับ จำนวนช่องอันนี้คือจำนวนของลูกเซอร์กิตเบรกเกอร์ ส่วนเบรกเกอร์เมนมีให้เลือกใช้งานตั้งแต่ สามสิบสอง แอมป์ ห้าสิบ แอมป์ และ หกสิบสาม แอมป์นะครับ เมนเซอร์กิตเบรกเกอร์แบบธรรมดาหรือ เอ็ม ซี บี ทำหน้าที่ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร และการใช้กระแสไฟฟ้าเกินนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นเมนเซอร์กิตเบรกเกอร์แบบ RCBO ทำหน้าที่ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร การใช้กระแสไฟฟ้าเกิน และป้องกันไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วนะครับ สาย neutral ออกจากล่างเบรกเกอร์เมน ก็จะมาเข้า busbar neutral สายไลน์ออกจากล่างเบรกเกอร์เมน ก็จะมาเข้าล่างเบรกเกอร์ย่อยนะครับ จุดต่อสายไลน์จุดนี้นะครับ ระหว่างเบรกเกอร์เมน และเบรกเกอร์ย่อย จะใช้เป็น busbar นะครับ สายไลน์และสาย neutral สองจุดนี้นะครับ จะต่อมาจากโรงงานเลยนะครับ ต่อไปเรามาต่อสายไฟตู้ Consumer Unit กันเลยนะครับ สาย ground สายสีเขียว ออกจากแท่ง ground ก็จะมาเข้า busbar ground นะครับ ขนาดของแท่ง ground ใช้ขนาด ห้าทับแปด ความยาว สองจุดสี่ เมตรนะครับ สาย ground สายสีเขียว ออกจากแท่ง ground ก็จะมาเข้า busbar ground นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็น busbar ground สาย neutral ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้า busbar ground ออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าบนเบรกเกอร์เมนนะครับ สาย neutral ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้าก็จะมาเข้า busbar ground ออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าบนเบรกเกอร์เมนนะครับ ออกจากเบรกเกอร์เมนก็จะมาเข้า busbar neutral ออกจากเบรกเกอร์เมนก็จะมาเข้า busbar neutral นะครับ สายไลน์ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้าก็จะมาเข้าบนเบรกเกอร์เมน ออกจากเบรกเกอร์เมนก็จะมาเข้าล่างเบรกเกอร์ย่อยนะครับ จุดต่อระหว่างเบรกเกอร์เมนและเบรกเกอร์ย่อยจะใช้เป็น busbar นะครับ สาย ground ออกจากแท่ง ground ก็จะมาเข้า busbar ground สาย neutral ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้าก็จะมาเข้า busbar ground ออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าบนเบรกเกอร์เมน ออกจากเบรกเกอร์เมนก็จะมาเข้า busbar neutral นะครับ สายไลน์ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้าก็จะมาเข้าบนเบรกเกอร์เมน ออกจากเบรกเกอร์เมนก็จะเข้าล่างเบรกเกอร์ย่อยนะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานเต้ารับคู่แบบมี ground กันนะครับ สาย ground สายสีเขียวออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น busbar ground ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่นะครับ สาย neutral สายสีฟ้าออกจาก busbar neutral ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็น busbar neutral สายลายสายสีน้ำตาลออกจากเบรกเกอร์ย่อยก็จะมาเข้าเต้ารับคู่นะครับ จุดนี้นะครับจุดต่อใช้งานของเบรกเกอร์ย่อย สายลายสาย neutral และสาย ground นะครับ ก็จะมาเข้าบล็อกของเต้ารับคู่ ต่อไปเรามาต่อใช้งานสวิตช์ทางเดียวควบคุมหลอดไฟกันนะครับ สาย neutral สายสีฟ้า ออกจาก busbar neutral ก็จะมาเข้าบล็อกของสวิตช์ทางเดียวนะครับ สาย neutral สายสีฟ้า ออกจาก busbar neutral จุดนี้นะครับก็จะเป็น busbar neutral ก็จะมาเข้าบล็อกของสวิตช์ทางเดียวนะครับ สายลายสายสีน้ำตาล ออกจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าบล็อกของสวิตช์ทางเดียวนะครับ จุดนี้นะครับ จุดต่อใช้งานของเบรกเกอร์ย่อย สายลายและสาย neutral นะครับสองเส้นนี้ก็จะมาเข้าบล็อกของสวิตช์ทางเดียว ส่วนสายของหลอดไฟนะครับ สายลายและสาย neutral ก็จะมาเข้าบล็อกของสวิตช์ทางเดียวเหมือนกันนะครับ จะเป็นสายสองเส้นมาจากตู้ Consumer Unit และสายอีกสองเส้นมาจากหลอดไฟนะครับ สายของบล็อกของเต้ารับคู่นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดสามเส้น สาย ground สายสีเขียว ออกจาก busbar ground สาย neutral สายสีฟ้า ออกจาก busbar neutral และสายลาย สายสีน้ำตาล ออกจากเบรกเกอร์ย่อย สายของบล็อกของสวิตช์ทางเดียวนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่เส้น สายสองเส้นนี้นะครับ จะมาจากตู้ Consumer Unit สาย neutral ออกจาก busbar neutral สายลายออกจากเบรกเกอร์ย่อย ส่วนสายอีกสองเส้นนะครับ จะมาจากหลอดไฟ สายลายและสาย neutral เต้ารับใช้สายขนาด สองจุดห้า ระบบแสงสว่างใช้สายขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นด้านหลังของเต้ารับคู่ สายลาย สาย ground และสาย neutral สายลายออกจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ สาย ground ออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ และสาย neutral ออกจาก busbar neutral ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่นะครับ สาย ground สายสีเขียว ออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ สาย neutral สายสีฟ้า ออกจาก busbar neutral ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ และสายลายออกจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ เต้ารับใช้สายขนาด สองจุดห้า นะครับ ตอนนี้เราต่อเต้ารับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาต่อสวิตช์ทางเดียวควบคุมหลอดไฟ จุดนี้นะครับจะเป็นด้านหลังของสวิตช์ทางเดียว เราจะเอาสายลายมาผ่านสวิตช์ทางเดียวในการเปิดปิดหลอดไฟนะครับ สายลายจะเข้าด้านบน หรือเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียวก็ได้นะครับ สายลายออกจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียวนะครับ ออกจากสวิตช์ทางเดียว ก็จะมาเข้าตัวหลอดไฟ เราจะเอาสายลายมาผ่านสวิตช์ทางเดียวในการเปิดปิดหลอดไฟนะครับ ส่วนสายนิวตันนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดสองเส้น เส้นนี้นะครับจะมาจากบัตรบาร์นิวตัน ส่วนอีกหนึ่งเส้นนะครับจะมาจากหลอดไฟ เราจะเอาสายสองเส้นนี้นะครับต่อถึงกันตอนนี้เราต่อเต้ารับคู่และสวิตช์ทางเดียวควบคุมหลอดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเต้ารับคู่ รูด้านบนสำหรับสายลาย รูด้านล่างสำหรับสายนิวตัน รูตรงกลางสำหรับสายกราว เราจะใช้ไขควงเช็คไฟนะครับ เช็คว่ารูสำหรับสายลาย คือรูที่มีไฟนะครับ รูสำหรับสายลายคือรูที่มีไฟ รูสำหรับสายนิวตัน คือรูที่ไม่มีไฟนะครับและรูสำหรับสายกราว คือรูที่ไม่มีไฟนะครับ เราจะใช้หลอดไฟหลอดนี้เทสตัวเต้ารับนะครับ เต้ารับมีไฟสามารถใช้งานได้นะครับ ออฟเบรกเกอร์ย่อย ก็จะไม่มีไฟมาจ่ายให้ตัวเต้ารับ ออนเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมีไฟมาจ่ายให้ตัวเต้ารับนะครับ เปิดสวิตช์ทางเดียวหลอดไฟก็จะสว่าง ออฟเบรกเกอร์ย่อย ก็จะไม่มีไฟมาจ่ายให้ระบบแสงสว่างนะครับ ออนเบรกเกอร์ย่อย ปิดสวิตช์ทางเดียว ตัวเบรกเกอร์ก็จะมีสัญลักษณ์สีบอกตำแหน่งการใช้งานอยู่นะครับ สีเขียว Off ไม่มีไฟจ่ายให้อุปกรณ์ On สีแดงก็จะมีไฟจ่ายให้อุปกรณ์นะครับ On สีแดงมีไฟจ่ายให้อุปกรณ์ Off สีเขียวไม่มีไฟจ่ายให้อุปกรณ์นะครับ ปุ่มกดสีเหลืองปุ่มนี้นะครับ จะเป็นปุ่มกด Test RCBO เมื่อเรากดปุ่ม Test RCBO นะครับ เบรกเกอร์ก็จะทิปแสดงว่าเบรกเกอร์ตัวนี้ยังสามารถใช้งานได้ เราควรกด test เดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อให้รู้ว่าเบรกเกอร์นั้นยังคงสามารถตัดการทำงานเมื่อเกิดกระแสรั่วไหลได้อยู่นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจตู้ Consumer Unit หรือผลิตภัณฑ์ของ Bewon Lighting สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลได้ใต้ลิงก์วิดีโอคลิปนี้ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ